Damn, won't you get a hub paradise? Something more than a store with a pair of Nikes that we probably can't afford 'cause the wearing price. So.
สวัสดีครับ นี้ผมจะไปทำบุญชักบางสกุลนะไปกับน้องโบ๊ทลอโต้ครับ เพิ่งเปลี่ยนท่อมาใหม่ๆเลยฮะ ดูท่อหน่อย ดูฮะเวฟใส่ท่ออะไรครับผม เยี่ย อาคาโบวิกฮะ ยายแก้วหมดครับ เสียงป๋องแปงมากเลย Go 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 Power Ranger ตอนนี้7 โมงแล้วครับผม พ่อกับแม่ผมไปตั้งแต่เช้ามืดแล้วครับ เดี๋ยวผมตามไปครับ แกต้องไปเตรียมของฮะ น้ำมันก็จะหมดชิบหาย อากาศดีครับวันนี้วันที่ 9ครับผม แหมน่าไปมอเตอร์โชว์กับพี่หลีจัง เห็นวันนี้พี่เขานัดกันไปนะครับ น่าจะไปกันเยอะอยู่ฮะ ไม่รู้จะกลับมาทันหรือเปล่าครับ ไปทำบุญที่ไหน ผมไปทำบุญที่วัดธัญผลนะครับลำลูกกาคลอง8ครับผม ยิงยาวฮะ เหมือนออกทริปเล็กๆครับ ไปกัน2 คัน ครับผมเวฟล้อโตครับ ดูลายเสื้อด้วย โบจอมซ่าครับผม ตรงหลุมครับหลุม อ๋อเยอะ วันอาทิตย์เช้าๆแบบนี้ รถน่าจะไม่เยอะนะฮะ หรือเปล่าครับผม <laughs> เส้นบางนานี่ไม่มีอะไรแน่นอนครับ ปรับกระจกแป๊บครับ ตัวแรงครับผม LS ควันท่วมนะฮะ เข้าเส้นบางนาแล้วครับ เอาเวฟไปไหนแล้วเนี่ย ขับเพลินไปหน่อยฮะ <laughs> เวฟหายเอามาแล้ว กดตังก็แป๊บครับ ขายของให้ลูกค้าไป ยังไม่โอนตังมาเลยฮะถ้าโอนหลังสงกรานต์นี่งามไส้เลยครับผม ตังจะหมดแล้วด้วย
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
เติมน้ำมันกันฮะ ว้าว รถสวยมากครับผม เห็นคนขับเยอะนะฮะ ครับ ว้าว นี่คือการแข่งขันจักรยาน Tour de France นะครับ นี่คือกลุ่มผู้นำครับผม กลุ่มผู้นำ เวลาผมขับกับรถเล็กนี่ผมจะขับด้วยกันนะฮะ ลองคิดดูครับผม ถ้าเกิดไปออกทริปนะ ถ้า CC น้อยเขาไม่รู้จักทางจะทำยังไงฮะ ไม่หลงหรอกครับ เป็นเหตุผลที่ผมต้องรอ มาด้วยกันต้องไปด้วยกันครับ ผมก็เข้าใจรถ CC สูงๆตัว 600 up อะไรอย่างเงี้ย ขับ 80 90 ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันร้อนครับผม แต่ทำไงได้เราต้องเสียสละครับ ก็ต้องเข้าใจว่าเคยขับ CC น้อยมาก่อน เราฝันน่ะ อยากจะมีแบบนั้นมั่ง อยากจะมีตัวพันมั่ง แต่กำลังทรัพย์มันไม่ถึงฮะ เขามีแค่100 110 150แต่เขาอยากมีอารมณ์แบบบรรยากาศออกทริปกับรถในฝันของเขา เขาก็มีความสุขใช่ไหมครับ เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่านี่คือปัจจัยที่เขาอยากมาครับผม เขาอยากมาเห็นรถเรา อยากมาขับร่วมกับพวกเรา ประมาณนั้นนะฮะ เพราะว่าผมเคยขับ MSX มาก่อนครับ เข้าใจดีครับ วันนี้ผมมาขับ 650 ผมก็เข้าใจรถคลาส 650 ขึ้นนะฮะ เพราะว่ามันร้อนครับผม ขับช้าไม่ได้ครับ ขนหน้าแข้งนี่แทบงอเลยครับผม อาจจะมีซัดบ้างแต่ก็ต้องรอกันหน่อยครับผม ผมจะไม่ทิ้ง CC เล็กแน่นอนครับผม หลงก็หลงด้วยกันนะ โอ้กูบ่นอะไรของกูวะเนี่ย นะครับผม เวฟลอตโตใส่ท่ออาคา ห้าเหลี่ยม ไม่รู้วิ่งออกป่ะครับ ตอนนี้อยู่ 95 เวฟน่าจะอยู่ประมาณ100นึงครับผม เพราะว่าไมค์ผมแข็ง ขึ้น100แล้วครับ ขึ้น100แล้วครับ เดี๋ยวโปรเจกต์ต่อไป ผมว่าจะ หาแม็ก CBR มาใส่นะครับ ไม่รู้จะ work หรือเปล่าครับ แดดเริ่มออกแล้วครับ ความบรรลัยเริ่มมา ปอกแขนไม่ได้ใส่ อันนี้คือ การแข่งขันจักรยานทูเดอฟองนะครับ อันนี้น่าจะจอดพักปรึกษากันนะครับผม หมดอะไรของกูวะเนี่ย ไปไหนครับ ถึงแล้วครับผม โอ้วันนี้วันอาทิตย์ตลาดนัดใหญ่ครับ คนเยอะมากครับผม ของขายก็เยอะ โอเค เราถึงวัดธัญผลแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ดู บรรยากาศข้างใน สิ่งที่ผมมาทุกปีแล้วชอบทำอยากเป็นอย่างแรกคืออะไร เดี๋ยวมาชมกันครับ เวลาผมมาทีไรผมต้องไปจุดนี้ก่อนเลยครับ อันดับแรก รถเยอะนี่ไม่ใช่เยอะอะไรนะครับ เยอะคนมาตลาดนัดครับผม ส่วนคนทำบุญนี่ ก็มีฮะแต่มีน้อยครับ ก็พอสมควรนะครับผม เดี๋ยวมาดูฮะ ไม่รู้ พ่อกับแม่ผมมาถึงหรือยัง น่าจะยังมาไม่ถึงนะครับ เรามาถึงก่อนนะครับ มอเตอร์ไซค์จอดไหนได้ครับเนี่ย จอดไหนดีครับผม มอเตอร์ไซค์ นี่ฮะที่จอดมอเตอร์ไซค์ครับผม โอเคเราถึงแล้ว ล็อกคอก่อน โอเค พ่อกับแม่ผมไปรับป้าครับที่อ่อนนุช17นะฮะเลยมาช้าครับ เดี๋ยวโทรหาแป๊บ แบตก็จะหมดครับเมื่อคืนไม่ได้ชาร์จ
Yeah, B-E-I-M-A-E-J-O-R. Yeah, B-E-I-M-A-E-J-O-R. She's just a fly ass girl, living in a sexy world. I told her jump in my Benz, we can go anywhere. Yeah, so baby, what you on? What you drinking? I know what you want. <laughs> You winking, I'm thinking that maybe we should hook it up. 'Cause girl, my future's looking up. You know, fraternized, look it up. She don't know what that word mean, but she don't give a damn, she thirsty. Plus she heard I'm buying out bars like I'm opening a gym. All the girls hollering out, that's him. I'm rich, boy. Throw some D's on these kicks, boy. Cost about 700. Hands up in the sky. Let the party go all night. <laughs> We made
alright. The weekend's finally here, so we gon' party on
So we gon' party on
all night. So come on, everybody, put your hands up, hands up.
Hey, hey,
Go ahead, lose control.
go, hey,
If you're gonna go all night,
hey, hey, go,
'cause we feel
hey, we feel,
alright.
yeah,
So we can make it go all night.
yeah, we got white people going loco, Spanish people, Acapulco, black people wearing gold though, out in Dallas, Tony Romo, prime time. I'm Deion Sanders, good guy. I'm Mr. Flanders, going nuts. I f with planners. As I say, I'm going hammer. Take this shot, then take a gander. Man, this party going stupid. Man, this bitch just like a movie. So get down like somebody shooting. Woo, 'cause you look so good. And I wish I could get you to my crib and we can go all night, all night.
We feel alright.
<laughs> All right.
The weekend's finally here, so we gon' party on
Hey, so we gone, party on all night.
all night. So come on, everybody, put your hands up, hands up.
<laughs> Yeah, so put your hands up.
Go ahead, lose control. If you're gonna go all night,
All night,
'cause we feel
we feel. Yeah, we feel.
alright.
All right.
So we can make it go all night.
Hey, she just a fly ass girl.
She's just a fly ass girl,
You know,
living in a sexy world.
I told her,
I told her jump in my Benz, we can go anywhere.
I told her jump in that thing and let go. You feel me? Now let go.
'Cause we feel
Hey, yeah, we feel.
alright.
The weekend's finally here, so we gon' party on all night. So come on, everybody, put your hands up, hands up, gonna lose control. If you're gonna go all night, all night, 'cause we
ครับผมหลังจากไปทำบุญเสร็จผมก็มาบ้านแฟนครับมาทำอะไรกินกันเพิ่งเสร็จตอนนี้5 โมงกว่าแล้วครับผมเดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านครับ กลับบ้านครับวันนี้ตั้งแต่เช้าเลยครับผม ไม่ได้ไปมอเตอร์โชว์กับพี่หลีเลย
Twice.
Let's all go to sleep, just to dream a day where your clouds ain't gray and you're miles away.